สบายดีป้าลุงสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพอพ่อก็ซ่องของบ่าวต้าคือเก่าป้าลุงไง ตอนนี้อยู่กับลูกสาว ลูกสาวน้อยเนาะ แม่ลูกยิ้มแป้นเด้อ ยิ้มแป้นเด้อสบายดีพ่อแม่เด้อ มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปเฮือนลุงบอยป้าลุงเอ้ย เฮาบ่ได้ไปเพราะว่า สาเหตุที่บ่ได้ไปก็คือ เฮา พาน้องมิวไปปัวไปเป่าบ่อนเดียวกันกับแม่ลุงบอยแหละเนาะ แต่น้องมิวเพิ่นดีขึ้นแล้วแต่ว่า ข้อห้ามก็คือ คลำ เพิ่นบ่ให้ไปเฮือนดีเนาะเฮือนงานศพสามปี ในระยะสามปีเนาะ เพิ่นว่า น้องมิว ถ้าไปอีกก็คือวังหลังๆนี่บ่ลุงเอ้ยบ่าวโจ้ งานพ่อของบ่าวโจ้ บ่าวตาไปกลับมาเฮือนน้องมิวบ่สบายเลย ตื่นสมาพาน้องมิวไปเป่าอีกนะ หลายๆคนอาจสิว่าคือบ่พาน้องมิวไปหาหมอแต่ว่า โรคที่น้องมิวเป็นอยู่ ไปหาหมอแล้วแต่ว่าบ่เซาเนาะ ก็เลยพาไปเป่าเนาะศาสนาที่เฮานับถืออยู่แหล้วเนาะศาสนาพุทธนี่แหละ เรื่องไสยศาสตร์เนาะแต่ว่าเฮาเชื่อถือเนาะขึ้นกับบุคคล ที่เชื่อถือเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ลบหลู่เชื่อถือ มาตั้งแต่ข้าวพ่อแม่พุ่นแหละเนาะ นะสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่า ข้อห้ามมันก็คือนี่แหละ สาเหตุที่เฮาบ่ได้ไปถ้าปลงศพ แม่ลุงบอยแล้วเฮาก็ไปคือเก่า ไปซอยเวียกซอยงานไปคือเก่าเนาะงานแจกเฮาได้ไปอยู่ แต่ว่างานศพเฮาไปบ่ได้ ฮะ งานศพเฮาไปบ่ได้เฮาได้ไปแต่งาน แจกเนาะ เฮาก็เลยอดใจรอ ในใจนี่อยากไปใจสิขาดแล้วบ่ลุงเอ้ย อยากไปซอยเวียกลุงนั่นแหละเนาะ ผู้ที่มีพระคุณกับเฮา แต่ว่าเฮาก็ต้อง เอา ที่มันว่าต้องให้น้องมิวหายดีซะก่อน จังสิไปได้เนาะไปเรื่องแบบนี้ ตอนนี้หนูน้อยพาปลาลุงมา เลาะเล่นทงไร่ทงนา เฮาบ่ได้ไปซ้ายมื้อนี้อยู่กับหนูน้อย สบายดีพ่อแม่เด้อลูก สบายดีพ่อแม่ไว้ มาพร้อมด้วยสาม พ่อแม่ลูกเฮา น้องมิวบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ บ่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ นี่ไงเฮ็ดหยังอยู่
สบายดีปะลุงเบิ่งหน่อไม้ในกอ
ใจเบิ่งเฮ็ดหยัง
เบิ่ง
เจ้าสิหาอยู่บ่เจ้าสิหาซะบ่น้องมิวก็รู้สึกรู้สึกว่าซื่นขึ้นนั่นแหละ นะฮะออกมา เลาะเล่นทงไฮ่ทงนากับหนูน้อยเอาอุ้มมาแม่ลูกนี่อุ้มมาลูกเรือสิเป็นตากล้องบ่เฮ้ยคนงามคนงามเฮ้ยนี่พุ่นแม่อุ้มจะขาบไปเลย <laughs> แม่อุ้มจะขาบไปเลยเลาะเล่นทงไฮ่ทงนาบ่ฮู้สิไปไสบ่ลุงเอ้ยให้น้องๆเลยไปกับแม่ตากับพ่อตาเนาะไปซอยเวียกเพิ่นเอ้ยน้องสุฮอนนี่แหละเนาะพี่น้องญาติพี่น้องกันแต่ว่าบ่าวตาผู้เป็นมือครัวไปบ่ได้เมื่อวานก็ยังไปเฮือนเพิ่นอยู่เมื่อวานมาแต่ในเมืองก็เลยไปซอยเพิ่นไปซอยเวียกในเฮือนเพิ่นนั่นแหละ <coughs> หนูน้อยหนูน้อยจะพาไปใส่ลูกฮะแหนมามึงสิคนงามคนงามเฮ้ยกำลังน่ารักน่าซังเลยไปลุงเอ้ยจะเอจะเอเห็นมั้งจะเอเฮ้ยยิ้มอีกเลยอ่าลงไปเบิ่งดูงูไอ้ร้อยขึ้นมาแล้วบ่ลูกงูไอ้ร้อยขึ้นมาแล้วบ่ชมวิวยามแลงๆลุงเอ้ยสามสี่โมงแลงลมเย็นวอยวอยหนูน้อยพามาย่างเลาะเล่นทงไร่ทงนายามแลงโอ้เขาเจ้าเห็นยังเราอยู่หลุมบ่ฮะอืมหอมกลิ่นผักกะแยงหวนหวนว่าแล้วผักกะแยงอยู่ทางใดอืมอ่าหอมเลยบ่ลุงเอ้ยโอ้ใส่ต้มกบบักขาขึ้นเมื่อเขาเก็บขึ้นไปใส่ต้มกบยามมื้อแลงเลยเนาะเรามาเก็บตอนนี้ก็ได้เอาในนี่บ่หรือลงไปวางหลุมเนาะแม่นใส่ต้มกบน้องมินเมื่อเอากบอยู่บ้านพ่อตาเมื่อวานนี่เฮ้ยเฮ้ย
มะขามกระดก
อ้ายเพิ่นได้กบแล้วเพิ่นโทรลงไปเอามะขามกระดกดกมีหรือบ่เฮาอยู่เฮือนเฮาใส่ต้มฮะใส่ต้มกบเฮาได้สิมีซั่น
มันบ่หล่นบ่
ฮะเก็บเอาแต่มันหล่นมันบ่มีได้หมากหล่น <laughs> ไปไปไปเอาป่ะหนูน้อยไปเอามะขามไปลูกไปพาพายังพาไปเลยเฮ้เลิศบ่ตาสิขอขึ้นเอามะขามก่อนจักหน่อยไปลุงเอ้ยมาเข้าไปในพุ่นแหละมิวเป็นตากล้องให้ได้อยู่บ่ ผักขะแยงมาใส่ต้มกบมื้อแลงก่อน
บ่าวต้าขึ้นมะขาม พูด
ขามลูกขาม ลูกขาม เอาบ่หลายดอกพอได้ใส่ต้มกบ
พูนขึ้นไปแล้วกล้องเขาจะมามืดแท้ ก็จะเกี่ยวเขาเลยเอาป้าทุเห็นแต่ตอเพื่อนกักซากอยู่ หนูน้อย หนูน้อยก็แนมเบิ่งพอขึ้นต้นขามปะตะวะ พอจะขึ้นหอไทยละพอ มืดเนาะ ลงมาละ <laughs> ได้มาค่ะ
ตะเลนตะเลน ไป
ได้มาขาม
ไปเบิ่งผักขะแยงต่อ
ปะ
รอเบิ่งผักขะแยง แถบใดมันมีหลาย แถวนี้เด้ งามบ่ อืม
เก็บผักกระแยงหนูน้อยเก็บผักกระแยงใส่ต้มกบแมลง
ดู <coughs> พวก ไอ้มิดลงมาเอากบเมื่อวานนี่น้องมิดมาเอากบเมื่อวานนี่ มองเศร้าเฮายังออมอยู่ตอนออมน้ำพันเบิดรู้ไหม อ้างามมาเลย
รองเท้าหนูน้อย
นี่ รองเท้านางสั่งเลือดมากจับเอา จับจับ จับสิจับได้บ่ เอาจับเอา พืนกำบับเข้าไปเลย
<laughs>
ว่างๆอย่างสิมาเก็บไปตากแห้งไว้ ว่างๆซะก่อนไปเลย ช่วงนี้ มันยังบ่ค่อยว่างปานใด อืมตาสะออนพักกันแยงอยู่ลุงหลายหลายเบิ่งเด้อ งามงาม ว่างๆเขาจังมาหาเก็บไปตากแห้งไว้
มะขาม
ใส่แกงหน่อไม้ยาม แลงเลยครับ
หน่อไม้ก็มีอยู่แต่ในกอน่ะเนาะ
แม่นว่างๆจังหา มื้ออื่นซะก่อนเนาะ
อืม
มื้ออื่นจังหา หาบ่
อืม
หากะหากันบ่หากะบ่หา
<laughs>
<laughs> ปาดโธ่เอาเก็บเอาพอจะได้ใส่แล้วเนาะบ่เมื่อไรอย่ามันเหี่ยว
พอบ่
เนาะ
หนูน้อยอยากกินละหั่น
ได้
<laughs>
อยากกินได้ อยากกินได้ลูกล่ะ ได้หลายพอสมควรแล้วปะลุงไอ้ผักขะแยงกะ อือ
ค่ะ
ขาม จะเอาไว้ใส่ต้มกบผักขะแยงก็ไว้ใส่ต้มกบคือกันแล้วพังเบิ่งมื้ออื่นคันว่างสิชวนกันหาหน่อไม้เนาะ ชวนกันหาหน่อไม้แกงมื้ออื่น
หาหน่อไม้แกง
หนูน้อย หนูน้อย เฮ้ยหนาวบ่ลูก อืมหอมผักขะแยงหวนหวนบ่ลุงไอ้เบิ่งเนี่ย
หนูน้อยอาบน้ำ
อืม
หนูน้อยอาบน้ำแล้วยังแต่แม่กับพ่อ
แคมทางจะไปเฮือนเลยเลยเนี่ย อืมหนูน้อยเริ่มงอนแล้ว ดื้อแล้ว เฮ้ย เป็นได้ลูก กำลังหนาหักหนาสร้างเลยปะลุงเอ้ย นี่ผู้ ความดื้อของนางนะเฮ้ยยืนหนึ่ง อย่างนั้นนะคันบอกว่าไปอยากอะอยากหายอยากหยัง
น่ะ
น่านั่น
นั่งก็บ่ได้แต่มัน
ป้าพาย่างมึงดู เฮาสิป้าในก่อนมาจังเอากันยัง ว่าสิป้าบ่ป้าดอกปะลุงเอ้ยป้าเฮาสิป้าไว้กะถือเอา เนาะ ไป ถ้าหนูน้อยย่างเลาะเล่นตามทุ่งนาเลย อืมหอมกลิ่นผักกะแยงหวนหวนมึงผักกะแยงหลายหลาย ได้หน้าก็หลายพอสมควรบ่เลยมึงได้เด้บอนเฮาเก็บนะ ลมเย็นวอยวอยเด้นี่เฮ้ย ย่างไปเบิ่งดูให้นาน ปาโถ หลายเลยเนาะ ดงผักกะแยงคักๆลุงเอ้ย ยังอ่อนๆอยู่เลยนะ ยังมันเกิดดอกก็มี อ่าจ้ะ มีแต่ผักกะแยงจนยอคู่ให้นะ หน้าเอ้ยบัวไลที่อ้อมหัวไว้หน้าของบ่อตาเอง เออหน้าของเมตาเนาะ หนูน้อยก็เริ่มแอบอยากกินนมเลย มาวันนี้ก็สมมาพระควรปะลุงสิได้พากันกลับมาเฮือนแล้วเนาะอยากกินนมเลย เนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อปะลุงฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์และรับชมช่องบ่าวตาหน่อยเด้อ
บ๊ายบาย
สบายดี